มันซื้อไว้ใหญ่ซื้อเพียงมัน
ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
เมื่อนี้ขอบคุณอาจารย์แม็กกี้นักดนตรีประจำไลท์คอปเตอร์แล้วก็ขอบคุณ ทีมไลท์กาตา Channel แล้วก็ขอบคุณแม่นิชาแม่ตากแล้วก็แม่เจี๊ยบอยู่ทางกรุงเทพนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขี้ข่อยนะ
ขี้ไหน
ที่อะไร
ขี้สุกขี้สุก นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม
สวดสว่ดพี่น้อง
มา อยากโทรไปหาก็กลัวพัญญาของเธอรับสาย นอนรอความหวัง ก็ได้แต่หวังอย่างไรจุดหมาย คนโสดก็มีทุ่มไป ไม่รู้ทำไมต้องรักแฟนเข้าใกล้ผัวมึงถักมา
ว่าจะไหน
นอนรอความเหงา ในห้องเช่าเท่ารูนู อยากให้เธอรู้ว่าฉันทนอยู่อย่างคนโง่เขลา มันเจ็บเหลือเกินมันเหงาเหลือเกินเธอรู้หรือเปล่า
เหลือเหลือ
อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขาที่มีเพียงเราคงเป็นไปไม่ได้
ป๊าดเศร้า
วาสนาเกิดมาเป็นได้แค่มอย
โอ้น้อย
น้อย
ชีวิตที่ยังเลื่อนลอยท่องคำว่าคอยเสียจนขึ้นใจ
โอ้ย ผมมาหลอนเลยเนาะ
เมื่อเลือกแบบนี้จะทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียวที่พอทำได้คือบอกหัวใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่มาสิ
เออมีอย่างสิ
ช่วยเจียดเวลาส่งข้อความมาแต่ยังห่วงกาย
โอ้ยเบิ่งยากไง
คงต่อชีวิตผู้หญิงอาภัพได้อีกหลายวัน ถามใจแล้วยังยืนยันว่าชีวิตฉันขาดคุยไม่ได้
ขาดเธอไม่ได้
โอ้ยเธอเธอ
ขาดเธอไม่ได้
แหมมึงเอ้ยจะไปกูเบิกแง่
กับ
ทั้งเด็ด
กับสวัสดีแม่ตักด้วยนะคะแม่ตักมาจาก
สวัสดีครับ
ขอนแก่น
อ่านคอมเมนต์ด้วยไง
แม่ตักให้คนละร้อย
แลนเนี่ยเฮ้า
ไม่หรอบ่
ขอบคุณ
ขอบคุณ โอ้แม่ตักติดไว้
ไม่ตั้งจิตไว้
ลบบัญชีบ่
ติดสูไม่ได้ติดกู
โอเคลงบัญชี
วาสนาเกิดมาเป็นได้แค่มอย
น้อยโอ้ยเนาะ
ชีวิตที่ยังเลื่อนลอย ท่องคำว่าคอยเสียจนขึ้นใจ เมื่อเลือกแบบนี้จะทรมานก็ต้องทนไว้ สิ่งเดียว ที่พอทำได้คือว่าหัวใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน นอนกอดความเหงา
เออเออเออ
ในวันที่เขา
คนละคนคนละคน
ไม่ พระยายสาธิตก็อยากร้องช่วยเจียดเวลาส่งข้อความมาถ้ายังห่วงการ คงต่อชีวิตผู้หญิงอาภัพได้อีกหลายวัน ถามใจแล้วยังยืนยันว่าชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ คงต่อชีวิตผู้หญิงอาภัพได้อีกหลายวัน ถามใจแล้วยังยืนยัน ว่าชีวิตฉัน
เป็นหยัง
ขาดคุย
โอ้ย
ไม่ได
ขาดเธอไม่ได้
้
โอ้ย ไปพุ่นไปพุ่น
ขอบคุณยาเถ่า
ขอบคุณคุณย่าค่ะ
ขอบคุณยาเถ่า
โอ้
ขอบคุณ
อ่ายาอยากฟังเพลงไหนหนูจะร้องให้น้อง
ขอบคุณย่าทวดน้องคอปเตอร์นะคะ
โอ้ยขอบขอบคุณ
แม่
อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็ง
ญาติทวดน้องคอปเตอร์ครับผม
ยาเถ่า
แรงนะค
ขอบคุณครับ
ยาเถ่าอยากฟังเพลงไหนหนูจะร้องให้น้องตื่นคุย
ะ
โอ้ย
จะมาดอกเตือนข้ออย่าง
เอายาเถ่าเพื่อนอยากฟัง
แต่แล้วหนังฟังแล้วกับเมื่อยมึงพอแห้งอยู่
นักดนตรีว่า
ให้นักดนตรีน้ำเน่บาสัต
โอ้ยเอาไปเจ้ากระไส้มาเลยรองอาจารย์
หาวาเด้อแต่มานี่ก็เหมารถเพิ่นมาอยู่
เอาไป
เนี่ย
เอาไปเพราะซื้อนักกินไหม
ให้
ซื้อ
ซื้อหยัง
ซื้อหยัง
แล้วเนาะ
ซื้อลูกโป่งสวรรค์
อันนั้นของลูกคอย
ซื้อลูก
ให้ไปเพิ่นเอา
เออ
จบไปกับกำนันแพ้เพลงแซ่
โอ้
ครับ
ย
เอา
เหยียบปากอีห่านี่ จะไหนบ่บังสุดกูจะมาเอิ่นกำนันแพ้
เอา
เอาเปียให้เอิ้น
พี่น้องเขาก็เอื้อนเบิดกำนันแพ้กำนันแพ้มาแต่
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะ
ชื่อว่า
แพรวา
อุ้ยจังไดจังว่าแพ้ว่าพระเหลือเบื้องหน้าว่ามันผ่าหิมอน
เอานะ
ไปตะ
เอิ้นแพรวาก็ได้หรือจะเรียกชื่อหนึ่งก็ได้
ว่า
ว่า
เบลลิง
อุ้ย
อุ้ยเป็นแต่เขาเอาไปโยนโลกสาเนาะเบลลิงเนี่ย
อีห้านั่นโบลิ่งตัว
เอาที่
เสียอีสาเว้ย
โอ้หมา
สาหนีก่อนสาไป
หมาหมาหมา
กูก็บอก กูก็บอกให้นอนถ่ายอยู่ห้องนะผัวนี่
เอาจะร้องเพลงไหนจะได้บอกอาจารย์นัก
เอาจะลองเพลงติดแล้วนี่
ดอกอาจารย์นักดนตรีเพิ่น
นี่
เอานำรถติ
เออ
ใช่ว่าจะร้องเพลงไหน
จวดแล้วบัดนี้ก็สิส่งเปิด
ฮะ โจร
จะร้องเพลงไหน
ตัว
โจรโจรโจร
จนแช่บ่เลยไปแช่บ่เด้อจ้าบ่เด้อ
เอาเด้อว้าวว้าวว้าว
ยัง
เอามึงบอกภาษาอย่าง
เอาอาจารย์บอกกับอาจารย์ดนตรีมึงกับเบิ่งหน้าแล้วจะพม่าคักๆเล่น